ใครกำลังหารถ SUV 7 ที่นั่งอยู่ แนะนำคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ดีเซล ตัวท็อป 2.5 GT 4 Wheel ปี 2011 คันนี้ต้องบอกว่าสภาพตอนซื้อมาลูกค้าก็ดูแลมาอย่างดีนะคะ สภาพมาค่อนข้างสวยเลยค่ะ พอทำความสะอาดเพิ่มเติมเก็บงานเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ยิ่งสวยเข้าไปอีกค่ะ รถจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ และทะเบียนสวยค่ะ ยอหญิงชอชิง 1891 กรุงเทพ ล้อแม็กเดิมค่ะ เป็นแม็กอลลอยนะคะ ใส่ยางบริดจสโตนปี 2020 มาให้ค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะคะ กระจกข้างจะเป็นโครเมียมค่ะ คันนี้มีติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะคะ บันไดข้างเดิมนะคะ สวยงามไม่มีร่องรอยค่ะ สเปคของรุ่นนี้จะมี rack หลังคามาให้ด้วยนะคะ ท้ายจะมีสปอยเลอร์มาค่ะ ด้านท้ายสวยงามนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 4 จุดค่ะ รุ่นนี้จะมียางอะไหล่มาให้นะคะ จะอยู่ด้านใต้แบบนี้เลย เป็นรถที่มีที่นั่ง 3 แถวนะคะ แต่ว่ายังมีพื้นที่วางของให้อีกนะ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถยังอยู่ครบนะคะ แม่แรงยังอยู่ครบค่ะ รุ่นนี้จะมีแอร์เบาะแถวหลังแยกมาให้นะคะ ปรับระดับแยกได้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้แถวด้านหลังด้วยค่ะ อีกฝั่งจะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ รุ่นนี้สามารถพับเบาะแถว 2 และแถว 3 ได้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันค่ะ รถ 10 กว่าปีแต่ว่าภายในยังดูดีอยู่เลยนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ เพดานขาวสะอาดมีช่องเก็บแว่นนะคะ เป็นไฟสีส้มค่ะ หน้าจอ LED ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ FM AM นะคะ จะเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านล่างจะมีปุ่มแอร์หลัง ตัวจุดบุหรี่ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของที่เล็กๆน้อยๆให้ด้วยค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีดค่ะ จะมีโหมด manual ให้ด้วยนะคะ เพิ่มลดเกียร์เองได้ค่ะ จะมาพร้อมกับเกียร์ 4 ตัวนี้จะเป็นโหมดเลือกการทำงานของล้อนะคะ จะมีหลายโหมดให้เล่นเลยค่ะ โหมดที่ใช้ปกติทั่วไปจะเป็น 2H นะคะ จะเป็นโหมดที่ใช้บนถนนทั่วไป ส่วนโหมดสูงสุดจะเป็นโหมด 4 Low นะคะ จะเป็นโหมดความเร็วต่ำค่ะ ใช้ลุยทางโหดๆนะคะ หรือขับในถนนออฟโรดได้เลย ด้านหน้าจะมีช่องวางแก้วให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็ที่วางแขนก็จะเป็นเบาะหนัง รถคันนี้เลขไมล์ประมาณ 198,000 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ Multifunction นะคะ จะมีปุ่ม Cruise Control อยู่ด้านขวาค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ รถยกสูงแบบนี้คนตัวเล็กก็สามารถขึ้นได้ง่าย ๆนะคะ ว่ามีบันไดแล้วก็มีที่จับแบบนี้มาให้ค่ะ ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะคะ เบาะแถว 2 มีที่วางแขนและวางแก้วน้ำตรงกลางมาให้ด้วยค่ะ เบาะแถว 2 นั่งสบายมากๆเลย คนตัวเล็กสูง 160 สามารถขึ้นลงได้สะดวกแบบนี้เลยค่ะ รถคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร ขับ 4 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีด 178 แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองจะเฉลี่ยประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับขับระยะทางไกล คันนี้ได้ความเดิมนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ รุ่นนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,300,000 กว่าบาทเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ราคาขายอยู่แค่ 339,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,500 บาท ร้านอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพค่ะ search คำว่าJUBCARได้เลยจ้า